สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษากศนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วยนางสาวรัชดาพรพุ่มพร
นางสาวเพ็ญพิชา คล้ายอ่อง
นางสาวณัฐวรา จิตไพโรจน์ ขอนำเสนอโครงงานขยะออมทรัพย์ปันสุขเสริมสร้างพลังจิตอาสาค่ะ
เนื่องด้วยจิตอาสาถือเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้ถึงความสำคัญของตนเองในการมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชน สังคม ประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืน โดยร่วมมือในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม เช่น ปัญหาขยะมูลฝอย ถือเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งการจัดการขยะที่ถูกต้องตามหลักวิชาการประชาชนทั่วไปยังไม่เห็นความสำคัญที่จะยึดถือปฏิบัติเท่าที่ควร พวกเรานักศึกษากศนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จึงได้จัดโครงงานนี้ขึ้น เพื่อช่วยลดปัญหาขยะจากต้นทางด้วยกระบวนการจิตอาสา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษารู้วิธีการจัดการขยะสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ และนำไปใช้พัฒนากศนตำบล ซึ่งเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ให้อยู่ในสภาพเหมาะสมสวยงาม และพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริการ สอง เพื่อให้นักศึกษามีส่วนช่วยในการลดปริมาณขยะของชุมชน และสถานศึกษาสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบ และความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะ สาม เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรับผิดชอบต่อตนเองสังคม และมีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม
วิธีดำเนินงาน หนึ่ง สมาชิก กลุ่มประชุมวางแผนการทำโครงงาน สอง ขอคำแนะนำจากครูที่ปรึกษา สาม เก็บรวบรวมข้อมูลและศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สี่ เขียนโครงงานเสนอและขออนุมัติ ห้า ประชาสัมพันธ์โครงงาน หก ดำเนินกิจกรรมดังนี้ หกจุดหนึ่ง กิจกรรมจิตอาสา พาเพื่อนทำดีลดปริมาณขยะของชุมชนและสถานศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักศึกษาจากกศน.ตำบลต่างๆในสังกัดกศน.อำเภอเมืองสมุทรสงครามเข้าร่วมกิจกรรม รับบริจาคขยะจากกศน.ตำบล กศน.อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสงคราม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสมุทรสงคราม หกจุดสอง กิจกรรมขยะออมทรัพย์ โดยการให้ความรู้การคัดแยกขยะแก่นักศึกษา กศน.ที่เข้าร่วมกิจกรรม คัดแยกขยะที่เกิดจากการรับบริจาค และนำไปจำหน่าย นำไปแปรรูป หรือประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆจากขยะ เพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งสามารถสร้างรายได้เป็นจำนวนทั้งสิ้น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท หกจุดสาม กิจกรรมขยะปันสุข เสริมสร้างพลังจิตอาสา โดยการนำรายได้จากการจำหน่ายขยะและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดจากขยะไปพัฒนากศน.ตำบลนางตะเคียน ให้อยู่ในสภาพเหมาะสม สวยงาม และมีความพร้อมในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้และการบริการ พร้อมทั้งจัดสวนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างคลังอาหารให้กับชุมชน เจ็ด ประเมินผลการทำโครงงาน แปด สรุปผลและจัดทำรูปเล่มรายงาน
ขอบเขตการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษากศนอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จำนวน เจ็ดสิบ คนที่เข้าร่วมกิจกรรม ตัวแปรของการศึกษาค้นคว้า ตัวแปรต้น แบบประเมินความพึงพอใจของการเข้าร่วมกิจกรรม ตัวแปรตาม ความพึงพอใจของนักศึกษากศนอำเภอเมืองสมุทรสงครามที่เข้าร่วมกิจกรรม ตัวแปรควบคุม กลุ่มตัวอย่าง คำถามและเกณฑ์การพิจารณาของระดับความพึงพอใจ ผลการประเมิน จากการประเมินหลังการดำเนินกิจกรรม โดยสอบถามความพึงพอใจจากกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรม สามารถสรุปผลโดยใช้สถิติและเกณฑ์การแปลผลโดยค่าเฉลี่ยพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่หก ผลการดำเนินโครงการ นักศึกษารู้วิธีการจัดการขยะ สามารถสร้างรายได้จากการจำหน่ายขยะและผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ มีส่วนร่วมในการพัฒนากศนตำบลซึ่งเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม สวยงาม และพร้อมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ในการเรียนรู้และบริการ นักศึกษามีส่วนช่วยในการลดปริมาณขยะของชุมชนและสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบ และตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการแยกขยะ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม และมีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม ข้อเสนอแนะ ควรมีการเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ให้ดำเนินกิจกรรมต่อไป เพราะเป็นโครงงานที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาและชุมชน จากการนำเสนอโครงงานขยะออมทรัพย์ปันสุขเสริมสร้างพลังจิตอาสา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษากศนหรือประชาชนที่สนใจ เพื่อมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยกระบวนการจิตอาสา ขอบคุณค่ะ